เออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์โคตรกองหน้าวัย 21 ปี ที่แม่งโคตรแจ้งเกิดในเวทีบุนเดสลีกาถล่มประตูไปแบบกระจุยกระจายจนเรียกได้ว่าเป็นศูนย์หน้า world class อายุน้อย ที่หลาย ๆ ทีมให้ความสนใจและอยากได้ตัวอย่างมาก จนในท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นแมนซิตี้ที่ได้ฮาลันด์ไปร่วมทัพด้วยแบบขิง ๆ อาจจะด้วยการมีสายสัมพันธ์กับแมนซิตี้ของฮาลันด์ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อของเขาที่เคยค้าแข่งกับเรือใบสีฟ้า หรือจะตัวของเขาเอง ที่เคยอยู่ในทีมเยาวชนของทีมแห่งนี้ และแถมยังมีช่วงเวลาที่ดีกับเมืองอังกฤษ ฮาลันด์เองเกิดในเมืองลีดส์เมื่อปี 2000 ซึ่งทำให้ครอบครัวของฮาลันด์มีความผูกพันกับฟุตบอลอังกฤษมาอย่างดี และฮาลันด์เองก็ต้องการที่จะมาพิสูจน์ตัวเองกับฟุตบอลอังกฤษเสียที ซึ่งแมนซิตี้เองนั้นก็เป็นตัวเลือกของเขา ด้วยขุมกำลังของทีม ที่หลายล้อมไปด้วยนักเตะระดับโลก และกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา ที่จะสามารถมาช่วยยกระดับฝีเท้าของเขาอย่างมากขึ้น เรียกได้ว่าแมนซิตี้ในฤดูกาลหน้านี้ น่าจับตามองมากขึ้นไปอีกอย่างแน่นอน และนี่คือคอนเทนต์จากยูฟ่าเบทหากดูแล้วถูกใจโปรดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ